วันนี้
เราจะคุยกันเรื่อง
กล้
กล้องนะ
องถ่ายรูป
ทุกอิริยาบถคนมักจะถ่ายรูป แต่เราไม่รู้จริงๆนะว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนนะอย่างเช่นพี่เท่งรู้ไหมว่า
ภาพ
ภาพแรกของโลกอ่ะ มันเป็นภาพแบบไหน
นะแ
แล้วเข้ามาในไทยตอนไหนก็ไม่รู้
ล้วกล้องอะ รูปลักษณ์รูปร่างจะเป็นยังไงเมื่อก่อนถ้าเราเห็นภาพเก่าในหนังมั่งคนจะถ่ายกล้องทีก็ต้องเอาผ้าคลุมหัว
แล้วก็ ดึง
อะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนในเรื่องหนังที่น้อยก็มีนะมีช็อตถ่ายรูปด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมอ่ะวันนี้ครับวิทยากรของเรานะครับท่านเป็นผู้บริหารพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพภาควิชาเทคโนโลยีทางภาพและการพิมพ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวาล
ครับ
คูพิพัฒน์ครับเชิญครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้
ที่เรากำลังคุยกันเรื่องการถ่ายภาพเรื่องกล้องเรื่องภาพแรกของโลกเดี๋ยวตรงนี้ต้องคุยกันหลายเรื่องนะ
ยินดีครับ
ว่ามันมายังไง
มีประวัติน่าสนใจมากถ้าอยากจะเล่า
แล้วฮะ
ครับผม
ให้ฟัง ครับ
มาเรานั่งคุยกันดีกว่าครับผม
เชิญอาจารย์ครับ
การถ่ายภาพโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเป็นทุกอิริยาบถของคนนะอาจารย์
ครับ
ใช่ครับ
กินข้าวก็ถ่าย
ครับ
เดินทางถ้าเราจะพูดจริงเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
อืม
คือต้องย้อนยาวๆนิดนึงว่าก่อนจะมีภาพถ่ายอะครับจะมีการถ่ายภาพเนี่ย
โอ้
มนุษย์สมัยนู้นนะครับยุคแรกๆเขาใช้การเขียนภาพเอา
โอ
อืม
เราอยากจะได้รูปใช้วิธีเขียน
้ ให้เกิดรูปร่างใช่ไหม
ทีนี้พอ ใช่ครับภาพเขียนคนภาพเขียนสิ่งแวดล้อมวิวทิวทัศน์ใช้ภาพเขียนเป็นภาพวาดหมดเลย เราก็จะเห็นภาพโบราณตามสถานที่สำคัญต่างๆเช่นของอย่างของไมเคิลแองเจโลก็ดีเลโอนาร์โด
อืม
ครับ
ดาวินชียุคนั้นเน่ยเป็นยุคที่การวาดภาพเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากแล้วขณะเดียวกั้นในยุคนั้นเนี่ยวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ก็เจริญรุ่งเรือง
โอ ครับ
ปรากฏว่ามีการคิดค้นกล้องรูเข็มขึ้นก่อน กล้องรูเข็มเคยนึกออกไหมครับ
อ๋อจากภาพที่เป็นการเขียน
ใช่
ตามภาพตามอะไรการวาด
ไอ้กล้องรูเข็มอะครับคนโบราณสังเกตว่าเวลาแสงเดินทางผ่านรูเล็กๆเนี่ยมันไปเกิดภาพข้างหลังแต่ตอนนั้นนะกล้องรูเข็มอะครับภาพมันจะเบลอๆมีคนคิดว่าถ้าเราเอาเลนส์ไปใส่ ทำให้เป็นลักษณะเหมือนกล้องละก็คือเลนส์เนี่ยจะโฟกัสแสง ไปตกลงบนฉากทำให้มีภาพชัดขึ้นมันก็เลยเกิดกล้องตัวแรกของโลกขึ้นมาที่ใช้สำหรับลอกรูปสมัยก่อนเรียกว่าการลอกรูปคือให้จิตรกรเนี่ยมีโครงร่างสำหรับวาด
คัดลอกรูปเพื่อเห็นโครง
รูปในธรรมชาติสามารถทะลุผ่านเลนส์แล้วไปตกอยู่บนฉากแล้วเขาก็จะมี
โอ้
อ๋อ
ภาพลางๆให้เราวาด นึกออกไหมครับมันเป็นอุปกรณ์ช่วยในการวาดภาพของจิตรกรสมัยโบราณ
ครับ โอ้
ครับผม
ซึ่งกล้องตัวนี้มีชื่อเรียกว่ากล้องออฟสคูล่า
ออฟสคูล่า
เป็น
กี่ปีฮะอาจารย์ถ้าเกิดนะ
อูนานมาก
ประมาณ
ยุคแรกเนี่ยครับที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยครับประมาณปีคศ18เศษ
ในเมื่อมีกล้องตัวแรกแล้วเนี่ย ภาพแรกของโลกคืออะไรครับ
เนี่ยครับก็เลยมีคนคิดค้นคนนี้คือนายเนียฟเป็นคนฝรั่งเศสกระบวนการนี้ใช้เวลาฉายแสงนาน8ชั่วโมง
โอ้โห
ใช้ระยะเวลาอยู่เหมือนกันเนาะ
8 ชั่วโมง 8ชั่วโมงนะครับ
ภาพที่จะถ่ายนี่นะ
ครับ
ภาพไหนครับอาจารย์อยู่ตรงนี้ไหมฮะ
ภาพ นี้ครับภาพนี้ครับที่อยู่
ข้างพี่เท่งเนี่ยนะ
ข้างพี่เท่งเนี่ยครับ
ภาพ
ก็จะเห็นภาพที่จางๆตรงนั้นนะครับอันนั้นคือภาพ
นี่ฮะ
ที่นายเนียฟถ่ายไว้
นี่
อ๋อ
อาจารย์นี่คือภาพแรกของโลกนะ
แต่ภาพนี้เลยครับเป็นการยอมรับทั้งโลกว่านี่คือภาพแรกของโลกถ่ายเมื่อปี1826 ค.ศ.นะครับ
คศ1826โดยประมาณนะฮะ
ครับก็180ประมาณ180ปีละ
อาจารย์แต่
ใช่ไหม
มันดูไม่รู้เรื่องมันจะจางๆ
ใช่ครับเพราะว่ากระบวนการนี้มันไม่ค่อยดี นะครับไม่ค่อยดีแล้วมันใช้เวลา8ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราสามารถทำให้มันเห็นชัดเจนขึ้นว่าเฮ้ยเขาถ่ายอะไรก็คือรูปข้างๆครับ
คืนนี้
รูปข้างๆก็คือหลังเขาถ่ายจากหลังคาบ้านเกิดเขาเองในเนี้ยเนี่ยครับมันเอากล้องตั้งถ่าย8ชั่วโมงก็จะเห็นเป็นหลังคาของข้างๆบ้าน
อ๋อ อ๋อ
คือ
นะครับ
ภาพแรกของโลกถ่ายหลังคาบ้านตัวเอง
ใช่ใช้เวลา8ชั่วโมงครับ
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าในเนี้ยครับ
เออ
ฮะ
ถ่ายตั้ง8ชั่วโมงถามว่าเอาไปถ่ายคนถ่ายอะไรได้ไหมมันไม่ได้มันนานเกินไป
อาจารย์ครับและภาพนี้คือภาพอะไรฮะ
ภาพนั้นแหละครับเป็นภาพแรกของโลกที่ถ่ายคนติดครับ
ที่ โอ
ติดค้น
ที่มีมนุษย์นะ
ใช่ครับมาดูใกล้ๆไหมครับมาดูใกล้ๆไหมครับ
ที่มีคนนี่นะ โอ
โอ้
นะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูครับ
้
ครับครับเชิญ
นะครับว่า
ครับอาจารย์อ่ะ
ครับอาจารย์ครับ
รูปนี้ถ่ายที่กรุงปารีส
ก็คือที่ฝรั่งเศสอ๋อ
นะครับที่ฝรั่งเศสนะครับ จะสังเกตว่าอุ้ยดูเสมือนว่าไม่มีคนเลยว่าง
ฮะ
อืม
ๆแต่ว่าเวลาการฉายแสงรูปนี้ค่อนข้างนานมากทุกคนที่เดินทางรถม้าอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวจนมองไม่เห็นคนเลย
อืม อือฮึ
ดันมีคนคนหนึ่งครับยืนอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเขายืนอยู่นิ่งๆเนี่ย
อ๋อมีคนอยู่
ในประวัติศาสตร์ของรูปนี้เขาบอกว่าในคนนี้กำลังขัดรองเท้าอยู่มีคนขัดรองเท้าเขายืนนิ่งๆขัดรองเท้าอยู่
เออ
อื
กับไอ้คนที่เดินขึ้นไหวมัน
ม
ครับ
ก็จะเป็นวูบไปเลย
ใช่ครับแต่คนเนี้ยดันยืนนิ่งนานพอเราก็เลยเห็นเขาเนี่ยติดอยู่ในรูปด้วย
เหมือน อืม ครับ โอ้โหแสดงว่าก็ส่งต่อกันมาเรื่อยนะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
โอ้นี่คือภาพแรกใช้เวลา8ชั่วโมง
อาจารย์ครับและการถ่ายภาพที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยยุคสมัยไหน
ปลายรัชกาลที่3ช่วงปลายรัชกาลที่ 3ครับ
อ๋อใน อ๋อยุคนั้นเรายังใช้ว่าสยามประเทศอยู่สยามอยู่อืม
ใช่ครับ พอมาถึงเมืองไทยเนี่ยคนที่นำเข้ามาครับก็คือบาทหลวงลาโนลีถือได้ว่าบาทหลวงลาโนลีเนี่ยครับเป็นคนแรกเป็นครูถ่ายภาพคนแรกในเมืองไทยแ
อืม อืม
อืม
ต่ว่าเนื่องจากคนไทยในสมัยโบราณเนี่ยการที่เราถ่ายรูปหรือว่ามีลักษณะภาพซ้ำของตัวเองเนี่ย
อืม
คนโบราณเขาถือว่าเป็นการนำวิญญาณออกจากร่างจะทำให้อายุสั้นลง
อืม
โดยความเชื่อของเรา
ใช่เป็นความเชื่อของ
ในยุคนั้น
ในยุคนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีภาพของสมัยรัชกาลที่3ปรากฏเลย
อ๋อ อื
นะครับ
อืม
แต่พอถึงรัชกาลที่4ท่านขึ้นครองราชย์รัชกาลที่4เราเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
ม
ครับ
แสดงว่าพระองค์เนี่ยค่อนข้างเชื่อมั่นว่า วิธีการถ่ายรูปเนี่ยไม่มีผลแน่นอน
อื
อืม
ท่านก็เลยให้มีการฉาย
ม
พระรูปส่วนของพระองค์ครับเราก็จะมีรูปของรัชกาลที่4ปรากฏเป็นหลักฐานอยู่
อืม
อืม
สังเกตว่ารูปของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับถ่ายคู่กับพระบรมราชินีนะครับเป็นการกุศโลบายสมัยรัชกาลที่4ว่า ประเทศสยามเราแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ห่างไกลความเจริญแต่ด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าสุดสมัยนั้นแสดงว่าเรา
อืม
ไม่ใช่ประเทศ ป่าเมืองเถื่อนอยู่ดีๆจะยกทัพมาเอาบ้านเมืองเราไปนี่ไม่ได้
อืม
นะครับก็เป็นกุศโลบาย
อืม โอ
ทางด้านของรัชกาล้ที่4ครับ
อืม
เออ
ครับผม นี่นะ
อืม
โอ้นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของในไทยใช่ไหม
ครับ ครับ
อาจารย์ตอนเข้ามาแรกๆ เราใช้ชื่อเรียกว่ากล้องเลยไหมหรือว่าเป็นเครื่องฉายภาพ
เมื่อก่อนนี้เรียกว่าถ่ายรูปครับเรียกว่าถ่ายรูป
ทีนี้จากนั้นฮะ
ครับ
วิวัฒนาการของการถ่ายภาพ ต่อไปในไทยเป็นยังไงต่อไปฮะอาจารย์
คือพอรัชกาลที่4ครับก็มีการถ่ายภาพเพราะฉะนั้นจะทำให้ ข้าราชบริพารเจ้าขุนบุญนายทั้งหลาย
กล้า
กล้าแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยครับก็เลยมีการถ่ายภาพมากขึ้นจากหลักฐานปรากฏว่ารัชกาลที่4ครับได้
เปิดกว้างแล้ว
รับของบรรณาการเป็นกล้องดาแก มาจากพระนางเจ้าวิกตอเรีย จากอังกฤษ
ครับ
แล้วตอนนั้นนะครับก็ไม่มีคนไทยถ่ายได้ ก็อยากจะให้มีข้าราชบำนาญ
อ๋อ มีกล้องแต่ยังไม่มีคนถ่าย
ก็เลยมีให้นายโหมดอมาตยกุลเดิมทีเป็นมหาดเล็กในพระราชวังนะครับได้เรียนถ่ายภาพว่าเป็นครูก็ต้องเรียนเพราะว่ากระบวนการมันยากถือว่าเป็นช่างภาพไทยคนแรก
เรียนต้องเรียนก่อนเนาะ ครับผม
ที่ถ่ายด้วยกระบวนการดาแก่แต่คนที่เก่งมากๆและเอาการถ่ายรูปมาเมืองไทยเนี่ยเป็นฝรั่งคนหนึ่งชื่อว่าจอห์นทอมสัน
จอห์นทอมสัน
มาสมัยรัชกาลที่4ถ่ายแบบกระจกแบบเปียกเนี่ยครับ
อืมครับ
อืมอ๋อ
ซึ่งเขามาถ่ายเมืองไทยเนี่ยเยอะมากถ่ายพระราชพิธี ขบวนแห่เรือ นะครับทางพระยุคลมาศ
โอ้ ครับ
ที่ตอนสมัยรัชกาลที่4 มีหลักฐานให้เห็น
อืม
โอ
ครับผม
นะครั้บเวลาถ่ายภาพก็ต้องคุมโปงถ่าย
ไม่ให้แสงเข้าเลยนะ
ใช่ครับคือมองเพื่อเขาจะได้มองเห็นที่กระจกเสร็จแล้วเอาไปไหนต่อครับเข้าห้องมืดล้างออกมาเป็นภาพ
เออ แน่นอนครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกกล่าวนะครับแล้วมี ทั้งภาพ
ครับ
และมีทั้งกล้องเอามาให้ดูด้วย
หลังจากที่เราได้เห็นภาพแรกของโลก รวมถึงวิวัฒนาการการถ่ายภาพกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้รายการคุณพระช่วย ก็ได้นำกล้องถ่ายภาพโบราณมาให้รับชมกัน มาดูกันว่าการถ่ายภาพสมัยก่อน จะมีวิธีการถ่ายที่แตกต่างกับการถ่ายภาพสมัยนี้อย่างไรบ้าง เชิญรับชมกันเลยขอรับ
อาจารย์ตัวนี้มันดูแล้วเหมือนร่วมสมัยมากเลยนะ
ครับก็ตัวนี้ประมาณปี197กว่าๆแล้วครับสมัยรัชกาลที่9ละเนี่ยกล้องตัวนี้เรียกว่ากล้อง
ครับ
4x5 นิ้วนะครับ
กล้อง 4x5 นิ้วซึ่งปัจจุบันยังใช้งานได้อยู่ไหมฮะ
ครับ ยังใช้ยานได้อยู่ครับได้อยู่เลย
อ๋อ
กล้องตัวนี้ใช่ไหมที่เอาผ้าดำคลุม
ใช่ครับเนี่ยถ้าจะถ่ายรูปต้องมีผ้าดำคลุม
อืม
ครับเวลาถ่ายรูปอะครับเนื่องจากว่าสังเกตไหมครับนี่คือกระจก
อ่า
โฟกัส นั้นการใช้กระจกโฟกัสก็คือเราจะต้องมองเข้าไปแล้วภาพจากทะลุเลนส์เข้ามาลงบนภาพมันถ้าเรามองตรงนี้ครับมันจะมองไม่ค่อยออกเพราะแสงข้างนอกมันเยอะ
ครับ
มันต้องใช้อันนี้ครับจะเชิญคุณเท่งดู
คุณเท่ง
นะครับว่า
ฮะ
ผมมาถ่ายรูปครับ
มองเห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวลองส่องดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมเอาผ้าคลุมให้
ครับ
นะครับว่าเราจะเห็นชัดเจนขึ้นไหมนะครับ
โอ้ เห็นแต่ว่าหัวมันกลับเลยฮะ
ใช่ครับมันจะเป็นภาพกลับซ้ายขวาแล้วเป็นภาพหัวกลับครับ
โอ้โอ้พอคุมแล้วเห็นชัดเลยอะ
ครับตอนนี้จะดูยากหน่อยใช่ไหมครับเดี๋ยวลองเอาผ้าคลุมกล้องดูครับ เนี่ยครับอาจจะต้องโฟกัสนิดนึงนะครับ
อ๋อมันก็จะกลับหัวใช่ไหมฮะแบบนี้
เดี๋ยวนะต้องโฟกัสนิดนึง
โอเคครับ
สมัยนั้น ราคาแพงไหมฮะอาจารย์กล้องตัวหนึ่งนี่
โอ้ดูไปนะ
ก็ค่อนข้างแพงครับอันนี้เป็นกล้องระดับ
อ๋อ
professional
นี่ไงผมโฟกัสแล้วโอเค นี่ เออ โอเคครับอาจารย์
อาจารย์สมัยก่อนเขามีนับไหมฮะ1 2 3อะไรเงี้ยหรือเขา
อ๋อ แล้วแต่ช่างภาพครับว่าจะนับหรือเปล่า ช่างภาพบางคนเขาบอกว่าถ้าเรานับแล้วเนี่ยแบบจะแข็ง
อาจารย์ครับ
คืออาจารย์เราบอกว่า บางคนเขาก็ไม่นับเพราะว่าเขาอยากได้ภาพแบบธรรมชาติของคนนั้น
ครับ best moment ใช่
อืม
อ๋อใช่ พอเราพอ1 2 3คนจะเกร็งพอถึง 3บางทีก็แกล้งให้นับจริงๆถ่ายไปแล้ว
อืม เออ
ใช่
ก็มีอ่ะ
ครับผม
เรื่องราวของระยะเวลานะผ่านการเวลามันก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นนะจากเริ่มต้นนะจากภาพที่อาจารย์บอกว่าตามผนังบ้างอะไรบ้างจนวันหนึ่งเราใครจะรู้วันถ่ายปุ๊บแล้วภาพออกมาเลยจากเคยรอเป็นแบบ 8-9 ชั่วโมงนะเหลืออยู่ไม่กี่วิอ่ะ
ครับ
แล้วได้รูปเลยเห็นรูปเลย
อืม
ใช่ครับ
ก็คือไอ้กล้องเนี่ยกล้องที่ใส่ถ่ายเชะแล้วดึงออกมาก็
โพลารอยด์
พอลอย
เมื่อยมือหน่อย
<laughs> สะบัดอย่างงี้สะบัดอย่างงี้แล้วก็
ครับผมอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวาล คูพิพัฒน์ครับขอบคุณคร
ขอบพระคุณครับ
ครัับ
บ
ขอบพระคุณครับ ครับผมคุณพระช่วยครับผมเจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 10 โมงตรงครับทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ